รู้หรือไม่ บทพูดของจาพนมใน Fast and Furious 7 มีแค่ 10 คำเท่านั้น เพราะส่วนใหญ่เน้นที่ฉากแอคชั่นปะทะกับพอล วอลเกอร์ ในวันที่โทนี่จาหรือจาพนม ได้โอกาสไปโลดแล่นในแฟรนไชส์ Fast and Furious นักแสดงชาวไทยได้รับบทเป็นเกียรติ หัวหน้าทีมที่ควบคุมตัวแรมซี่ ที่ดอมไปชิงตัวออกมา โดยซีนหลักๆของโทนี่จานั่นก็คือ การเล่นฉากแอคชั่นที่ต้องปะทะฝีมือกับพอล วอลเกอร์ และตลอดทั้งเรื่องเขามีบทพูดอยู่ทั้งหมด 10 คำเท่านั้น คำพูดทั้งหมดในเรื่องนั่นก็คือ ได้ครับ หยุดมันไว้ กันฟรี ไป และ Too Slow หลังจากได้โอกาสเล่นหนังฮอลลีวูดเรื่องแรกจากแฟรนไชส์ Fast and Furious เลยกลายเป็นใบเบิกทางที่ทำให้เขาได้รับการทาบทามจากเจสัน สเตแทมให้ไปร่วมงานกันต่อที่ Expendable และถูกวินดีเซลชวนมาร่วมงานใน Triple X Return of Xander Cage
ช้าไป